สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ แม่ดาก็ได้มาเยี่ยมคุณป้านะคะ คุณป้าแกก็แข็งแรงนะคะ ไม่มีโรคไม่มีภัยนะคะ เพียงแต่อายุแกเยอะ อายุเท่าไหร่แล้วคะ ป้าชอย
หือ
เจ้าหนาอายุเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้นะ
90เลย
90เท่าไหร่
93
93บ่ อุ้ยแข็งแรงมากๆเลยนะคะ คนโบราณเนาะ
อืม
ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดเพลเลยบ่ยาย
อืม
นี่คือพี่สาวของยายชวานเนาะยายชวานเป็นแม่ของแม่ดา
อืม
นี่คือแม่ของแม่ผู้ใหญ่นะคะ นี่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ อายุ93ปีแล้วค่ะ แม่ดาก็มาเยี่ยมบ่อยๆนะคะ เพราะว่าแม่ดาก็อยู่ มาอยู่ที่กกอกอยู่ที่บ้านลุงเนาะ มาทำ YouTube แล้วก็มาเยี่ยมคุณป้าบ่อยๆนะคะ อัน กินข้าวกับผลือคือแข็ง กินข้าวกับผลือคือแข็งแรงไทยป้า
กินข้าวเหรอ
กินข้าวแต่ละมื้อแต่ละเง่นแต่สมัยแต่เก่าน่ะกินข้าวกับผือคือแข็งแรงแท้คืออายุ
กินผักกินหญ้า
ฮะ
กินผักกินหญ้า
กินผักกินหญ้า
อืม
ดูคุณยายคุณป้านะคะ แข็งแรงมากๆเลยกินแบบของโบราณโบราณเฮานั่นเนาะ
อืม
กินผักกินหญ้ากินปูกินปลาเนาะ
อืม
ไม่ได้กินของตลาด
เอาเชือกเบ็ดกลาง
ไปเพื่อเลยว่าคุณยาย
เชือกเบ็ด
เสื้อเบ็ดกินปลาบ่
อืม
อุ้ย กินหลายๆกินหลายๆกินเยอะๆเสียดาย ว่าจะซื้อนมมาให้คุณป้าแต่เขาปิดร้านเนาะไม่รู้เขาไปไหนร้านเขาปิด กินข้าวกับไข่ต้มบ่ กินเมื่อแล้วค่อยเอามาให้อีขนมนะ ได้แฮวยำอยู่บ่คะ
อืม เอาเหอะ
แข็งแรง แข็งแรงมากๆเลยเนาะ
อืม
ไม่ได้เจ็บแข้งเจ็บหาไม่ได้เจ็บเพลเลยบ่
เจ็บยกแขนเชียว
แข้งน่ะเจ็บอยู่หน่อยหนึง
อืม
เฮ้ยค่อยโนดเธออยู่บ่
อืม
เฮ้ยค่อยโนดเธออยู่บ่ ค่อยโนดเธอเด้อ
อืม
นี่นะคะ คนโบราณแข็งแรงมากย่างได้อยู่บ่นี่นะ เดินเดินได้ไหมคะ
ไหน อืม
ไปสัญญาง
อืม
ย่าง
เอาก็ง้าง
ย่างกันย่าง
นี่คือการลูก
แล่นได้สะแล่นได้อยู่บ่ วิ่งได้ไหมคะ
อืม
วิ่งได้ไหม
อืม ไหนทำไร
<laughs> แล่นจะไม่ได้แล้วเนาะ มีคุณยายนี่แหละ มีลูกน้อยที่สุดเนาะ
อืม
คุณยายได้ลูกจากคนวะ
ได้สอง
ได้สอง อันคนหนึ่งได้สับไปเสียเดียวละ
อ้าวคำบทเลย
โบแล้ว
ครูบาเลย
อ๋อครูบาแต่เนาะ
อืม
สองนี่กะปลาแลเนาะ ป้าอ๊อฟ คนที่สองเนาะ
ที่สองกับหลานแดงไว้
ฮะ
หลานคอย ลูกอีใส่
มีลูกสาวเจ้าน่ะท้อแต่ป้าอ๊อฟนี่แหละวะ
อืม
เออได้สองคน
เออได้สอง
ได้แต่อันนี้แล้วเนาะลูกหน่อยเนาะ
เออ
พี่น้องเจ้าได้จะคนสะพี่น้องเจ้าน่ะ ชื่ออะไรอยู่บ่ พี่น้องเจ้านะเอ้ยน้องเจ้าน่ะได้จะคน ชื่อใดอยู่บ่
ได้หลาย
ได้หลายบ่
อืม
ชื่อใดอยู่บ่ไหลบ่หนู
อีสานแล้วก็อีสานแล้วก็ อีสานแล้วก็ ทำคำใส่แล้ว เหลือมากแล้วก็ เพื่อก็
กำลังนึกอยู่
อืม
กำลังนึกอยู่ เว้าให้มันชัดๆไหมคนแรกนะพื้อแน่พื้อแน่นะ
อีสาน อีสาน แล้วก็ แม่เจ้า
ป้าคำใสแล้วก็ คุณยายชวานเนาะ
อืม
ชื่อได้เท่านี้บ่
เออ
ข้าวได้จะกินยี่บ่ข้าวนะ
อืม
กินยี่บ่ข้าว
อืม
ข้าวกินยี่บ่ข้าวละปอนเฮน
อืม
ไข่ต้ม กินแต่ขนมเนาะ กินเมื่อแล้วค่อยยังอันนั้นเถอะค่อยยังไป เอามาเถอะอีก นี่นะคะ คือคุณป้าเนาะ
อืม
พี่สาวของยายชวาน แข็งแรงมากๆเลย อายุตั้ง93เนาะ
อืม
อายุตั้ง93ยังแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นอะไรเลยนะคะ คือจะแห้งไปเรื่อยๆเนาะ กินข้าวแซ่บอยู่บ่ แฮวเดี๋ยวยังอยู่บ่เบิ่งเนาะ ยำได้อยู่จ้ะ ยำได้อยู่เนาะ เบิ่งมือตะกี้น่ะมันงอกในนี้บ่มือน่ะ ตะกี้ก็งอกในนี้บ่มือน่ะ ได้เพลิมเฮ้อยายกินฮะ ยายกินแล้วบ่ข้าวน่ะ
ยัง
กินแล้วเนาะ น้ำเดสามมาให้ละใหม่น่ะเอานี่บ่ เอามาใหม่สิฮะ หมดลงล่ะ ไข่ต้ม กินหมดแล้วค่อยยังมาขอพรน้ำเจ้า แล้วเจ้าอวยพรให้ค่อย
อืม
เด้อ
อืม
เอาโอ้ นี่แกะทั้งนี้ นี่ ฝนตกมันมือนอนเย็น
ไม่ฝาก
เออฝนตกมันมือ
เอาอืม
ไม่ถึงวะ
อืม พอแล้ว
พอแล้วป่ะ
อืม
เอาอวยพรให้ค่อยในบัดนี้ค่อยมาขอพรน้ำเจ้า
โอ้ยพอมาเลย
อวยพรว่าในเลยค่อยมาอวยพร
อืม
แล้วเจ้าอวยพรให้ค่อย
เออ โอ้ยพอนะเจ้านะ
อวยพรให้ค่อยเด้อ
จ้าทุกขอให้ หางเขาได้มี ได้เงินได้ทองเขาได้ ผู้เหลือกำลังไหลเด้อ เออ มัน
เฮ็ด
มา
ค่อยเฮ็ด YouTube ก็ให้ได้คนติดตามเนี่ยเด้อยายเด้อ
เออ ไอ้ขโมยนี่ก็คนได้ติดตามมันนะเด้อ
หลายๆเด้อ
อืม ก็ได้หลายๆสาธุเด้อุ
สาธ อันลูกหูค่อยนะ
อืม อืม
บ่ค่อยหางค่อยมีเนี่ยเด้อ
เออหางเขามีก็จะดีไม่แห้ง พอที่ช้างหางก็หาทองเลยละเด้อ
สาธุ
อืม อืม
นี่นะคะมาขอพรกับคุณยายเนาะคุณป้า แม่ของแม่ผู้ใหญ่นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกอกๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ